สวัสดีครับ กลุ่มผมมานำเสนอ การออกแบบและวิเคราะห์ gripper สำหรับหยิบจับปากกาและยางลบ ด้วยโปรแกรมช่วยเขียนแบบ SolidWorks Simulation รายชื่อสมาชิกกลุ่ม นายณัฏฐากร จิตฟุ้ง นายรักษ์ศิลป์ สายโคตร นาย Thitiphong Phimkhao ตัวอย่างการติดตั้งดินสอ ให้นำดินสอใส่เข้าไปที่ช่องสำหรับดินสอ หลังจากนั้นให้ไขสกรูให้แน่นเพื่อไม่ให้ดินสอขยับนะครับ ตัวอย่างการใช้งานดินสอ ให้ติดตั้ง gripper เข้ากับแกนที่ หก ของแขนกล ก็จะสามารถใช้งานดินสอได้แล้วครับ ตัวอย่างการติดตั้งยางลบ ให้นำยางลบใส่เข้าไปที่ช่องสำหรับใส่ยางลบ และทำการไขสกรูให้แน่น เพื่อไม่ให้ยางลบขยับนะครับ ตัวอย่างการใช้งานยางลบ ให้นำ gripper ติดเข้าไปกับแกนที่ หก ของแขนกล และทำการขยับแกนที่ ห้า เพื่อให้ยางลบมาอยู่ข้างหน้า ดังตัวอย่างดังรูปนะครับ ก็จะสามารถใช้งานยางลบได้แล้ว วัสดุที่ใช้ในการออกแบบนะครับ เอ ไอ เอส ไอ หนึ่งศูนย์สองศูนย์ มีค่า Tensile Strength สี่ร้อยยี่สิบจุดห้าศูนย์เจ็ด นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรครับ มีค่า Yield Strength อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ดหนึ่ง นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรครับ ขนาดของชิ้นงานมีความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบสาม มิลลิเมตร มีความยาวอยู่ที่ สามสิบเอ็ด มิลลิเมตร หน้าแปลนที่ใช้ต่อกับแกนที่ หก นะครับ มีความกว้างอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตร มีความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า มิลลิเมตร มีความหนาอยู่ที่ แปด มิลลิเมตรครับ รูน็อตอยู่ที่ หก มิลลิเมตรครับ
มาถึงขนาดของที่จับยางลบนะครับ มีความหนา สอง มิลลิเมตร กว้าง สามสิบเอ็ด สูง สิบ นะครับ และส่วนของที่ใส่ยางลบนะครับ มีความกว้าง สิบสอง มิลลิเมตร ยาว ยี่สิบสาม มิลลิเมตร แล้วก็ใช้ขนาดน็อตที่ล็อกชิ้นงานเป็น เอ็ม สี่ นะครับ ส่วนของยางลบนะครับ มีความยาว สี่สิบ มิลลิเมตร และกว้าง สิบ นะครับ ขนาดของที่จับดินสอนะครับ มีความหนาอยู่ที่ สอง มิลลิเมตร กว้าง สามสิบเอ็ด สูง สิบ และส่วนของที่ใส่ดินสอนะครับ มีความกว้างอยู่ที่ สิบ มิลลิเมตร สูง ยี่สิบสาม มิลลิเมตร แล้วก็มีขนาดรูน็อตเป็น เอ็ม สี่ นะครับ แล้วมาถึงขนาดของดินสอนะครับ ขนาดของดินสอมีความกว้างอยู่ที่ เก้าจุดสองสี่ มิลลิเมตร ส่วนความสูงอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิเมตรครับผม และนี่คือขนาดของน็อตนะครับ ที่ใช้เป็นน็อต เอ็ม สี่ คูณ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับผม
อ่าเรามาเรามาต่อกันสไลด์ที่การ simulate นะครับ อันนี้จะเป็นค่าความเค้นนะครับ strength ของชิ้นงาน ค่าความเค้นคือแรงต้านทานภายในเนื้อวัสดุที่มี แรงกระทำที่มีต่อแรงภายนอก ที่มากระทำต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ เราจะเห็นได้ว่า จุดที่มีแรงกระทำมากสุดจะเป็นจุดสีแดงตรง fillet ภายในนี้นะครับ เรามาค่าต่อไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นค่าความเครียดนะครับ strength ของชิ้นงาน คือการเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนแปลงรูปร่างของวัสดุ เมื่อมีแรงภายนอกมากระทำอัตราส่วนระหว่างที่ยืดออกหรือหดเข้าของชิ้นงานกับความยาวเท่าเดิม จะมีแรงสูงสุดเล็กน้อยอยู่ที่ fillet จุดเดิมเหมือนกับจุดความเครียดเลยนะครับอีจุดความเค้นเลยนะครับ ต่อมา อันนี้จะเป็นการกำจัดของชิ้นงาน displacement นะครับ เรามาดูวิดีโอตัวอย่างกันครับ เห็นได้ว่าจุด max ไอจุดที่ชิ้นงานรับแรงสูงสุดจะอยู่จุดนี้นะครับ เรามาค่าต่อมากันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นค่าความปลอดภัย safety factor นะครับ ของผมจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง e บวก ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ หรือค่าโดยประมาณ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้จะเป็นการคำนวณนะครับ ค่า safety factor ที่ได้จากในโปรแกรมจะเป็นค่าของ safety เจ็ดจุดสอง นี้เลยนะครับ ใช้เครื่องคิดเลขกดออกมาได้ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด ซิกมา y เท่ากับ สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ดหนึ่ง นิวตันมิลลิเมตรกำลังสอง ซิกมา u สี่ร้อยยี่สิบจุดห้าศูนย์เจ็ด นิวตันมิลลิเมตรกำลังสองนะครับ ค่าสองค่านี้ได้จากค่าได้จากค่าที่เราเลือกชนิดของวัสดุนะครับ ชิ้นงาน จะเป็นค่า tensile strength และ yield strength นะครับอ่าเรามาหาคำนวณหาซิกมา d นะครับ n เท่ากับซิกมา y หารซิกมา d อันนี้เราถือ ถือว่าเราจะกำลังจะหาค่าความต้านทานของแรงดึงคาดเป็นหลักนะครับ ย้ายข้างสมการซิกมา d จะได้ซิกมา d เท่ากับซิกมา y หาร n นำเลขมาใส่นะครับ ก็คือซิกมา y จุดนี้ครับ มาใส่ และ n ก็คือ safety factor ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด นะครับ กดเครื่องคิดเลขได้ สิบหกจุดสองเก้า นิวตันมิลลิเมตรกำลังสองนะครับ คำนวณหา ซิกมา d อันนี้จะเป็นใช้สูตรเหมือนข้างบนเลยครับ แต่อันนี้จะถือความต้านทานแรงดึงเป็นหลักนะครับ ย้ายข้างสมการจะได้ซิกมา d เท่ากับซิกมา u หาร n ซิกมา d เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบจุดห้าศูนย์เจ็ด หาร ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด นะครับ กดเครื่องคิดเลขเราจะได้ สิบเก้าจุดสี่เก้า นิวตันมิลลิเมตรกำลังสองนะครับ